อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุสังเกตได้ เมื่อคืนนี้อะยะพี่น้อง ที่ห้าง เยสบางพีสมุทรปราการครับ อ่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นำโดยบอสโจยมนินทร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ได้ไปเปิดทำการแสดงที่ห้างเอสบางพีถนนเทพารักษ์ จังหวัดสมุทรปราการนะครับเนาะปรากฏว่า ล้านแตกพี่น้องคนอาญาเลยเมื่อคืนนี่ อ่า เจ้าหน้าที่ขยายสังกะสีแล้วก็ขยายอีกอยู่ เก้าอี้สองพันโตครับอ่าเกี้ยงตับอ่าเจ้าภาพยิ้มแก้มปีเลยครับอ่าสำหรับงานเมื่อคืนนี้ครับสุดยอดเลยครับเนาะถือว่ายังไม่มีแผ่วเลยสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอให้ว่าฝนมาตกครับอ่าอากาศดีๆนี่รับรองว่าไปเล่นอยู่ไส เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานบ่มีขาดทุนแน่นอนครับผม สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ อ่าเพราะว่าปีนี้ถือว่า จัดหนักจัดเต็มเลยครับอ่าสำหรับฤดูกาลนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเนาะ จะให้ผมจะเล่าบรรยากาศจากเมืองว่านนี่ครับให้ฟังครับ เริ่มตั้งแต่น้องอิงเดินทางมาถึงสนาม อ่า ถือว่าคึกคักตั้งแต่หัวค่ำเลยพี่น้องอ่าเพราะว่าบรรยากาศดีฝนบ่ตกอ่า เอฟ ซี เพิ่นก็มาทาน้องอิงตั้งแต่ ตั้งแต่เว้นเลยครับอ่าเพื่อจะมาถ่ายรูปกับน้อง มาซื้อเสียอ่ารัตนาพรแบรนด์นะครับเนาะ เสียน้องอุ๋งอิงครับผมเพิ่นทางทีมงานเพิ่นเอาได้เอามาขายหน้าเวทีนำครับอ่าหน้างานเนาะ ถือว่าขายดีครับ เอฟ ซี ก็ เข้าไปสนับสนุนอย่างหลายทีเดียวครับผม พร้อมกับน้องอิงกับแจกลายเส้นอ่า แล้วก็ถ่ายรูปกับอ่า เอฟ ซี เนาะ อ่าเป็นภาพที่เราเห็นจนชินตาเลยพี่น้องอ่าสำหรับน้องอิงเนาะ บ่ว่าจะเดินทางไปเมืองไหนก็ เอฟ ซี ก็ให้การต้อนรับ อย่างอุ่นหนาฝาคั่งครับผม แล้วก็ก้อนที่น้องที่ขึ้นทำการแสดงนะทุกครั้งนะครับเนาะ น้องอิงก็สิออกมาขอพรแม่หน่อย ซอนุชบอสโจ้จริงครับเป็นประจำนะครับเนาะไปไหว้พระมีเนาะในวันที่แม่หน่อยไม่อยู่เนาะพ่อเอกเพิ่งก็สิทำหน้าที่แทนครับแทนแทนแม่หน่อยครับ โดยน้องอิงการได้ออกมาจากห้องแต่งตัวแล้วก็เดินทะเดินเข้าไปหาพ่อเอกเนาะ ให้พ่อเอกพ่อเอกก็ให้พร ซึ่งก็ อ่า โดนๆเขาจะได้เห็นพ่อเอกให้พรน้องอิงเนาะ <laughs> ซึ่งก็น้องพ่อเอกก็ได้ อ่า เอามือ เคาะหัวน้องอิงหน่อยนึง ขอให้เฮงปังๆว่าท่านว่าเป็นภาพที่น่ารักน่าประทับใจมากครับอ่า ซึ่ง เอฟ ซี เห็นแล้วก็ปลื้มนะ ก็ปลื้มใจอยู่ เพราะว่าเป็นภาพที่เอ่อ บ่ได้หาเบิ่งง่ายๆนะครับ โดนๆเนาะ โดนๆที่เห็นพ่อเอกเฮ็ดแบบนี้ครับผม ก็ถือว่าทำหน้าที่แทนแม่หน่อยได้ดีทีเดียวนะนะครับเนาะซึ่ง เอฟ ซี เฮาเห็นภาพนี้แล้วก็อด อดยิ้มบ่ได้อดปลื้มบ่ได้ครับเนาะเป็นภาพที่น่ารักมากครับอ่าน้องอิงเข้าไปหาพ่อเอกแล้วก็พ่อเอกก็ ให้พร เอามือเคาะหัวเบาๆอ่าบ่คือครั้งแรกครับ ครั้งแรกนั้นผมจำได้ว่าพ่อเอกเคาะหัวโป๊ <laughs> เคาะหัวแล้วก็จนน้องอิงนั้นอดขำบ่ได้นะพี่น้องเนาะ วันแรกที่พ่อเอกให้พรช่วงนั้นแม่หน่อยบ่ได้ไปนำเนาะ อ่า แต่เมื่อคืนนี้ก็ถือว่า อ่าก็เป็นภาพที่อ่า เอฟ ซี ก็เห็นแล้วก็ปลื้มนะครับเนาะเห็น เอฟ ซี เห็นแล้วก็ยิ้มตามเลยครับนะพ่อเอกถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับอ่าแทนแม่หน่อยเนาะทำหน้าที่ให้พรลูกเต้าก่อนที่ขึ้นอ่าทำการแสดง ถือว่าน้องอิงเมื่อคืนนี้ถือว่าน่ารักมากครับเนาะแต่งชุดอ่าใส่กระโปรงคล้ายๆตุ๊กตาบาร์บี้ครับ อ่าถือว่าน้องถือว่าช่วงนี้ก็คือน้องก็เป็นสาวเต็มตัวเนาะ อายุสิบแปดปีอ่า ซึ่งกะ ลองมานี่ไปซ่อง หน้าเวทีครับหลังจากน้องอิงขึ้นไปนะครับเนาะคนนี่อาญะพี่น้อง คนมันคักมาแน่ครับ เอฟ ซี เนาะแล้วก็ได้เกิดทะเลดาวครับช่วงน้องอิงร้องเพลงหอบฝันวลังห้านเนาะ ซึ่งก็เป็น อ่าภาพประวัติศาสตร์อีกภาพหนึ่งครับอ่าถือว่า สุดยอดเลยครับอ่าน้องอิงเนาะ พร้อมกับบอสโจครับได้เอ่อ ขึ้นไปเวทีพร้อมกันเนาะแล้วก็ร้องเพลงหอบฝันมาลังห้านครับ อ่า เอฟ ซี เห็นภาพนี้แล้วโอ้แบบ แทบจะน้ำตาไหลพี่น้องแบบว่ามันมันเนาะถือว่าเป็นภาพที่แบบหาเบิ่งยากครับพี่น้อง อ่า ภาพภาพนี้เนาะ เป็น ทะเลดาว เมื่อคืนนี้ถือว่าคนหลายดีครับผม ซึ่งกะ มื้อนี้ครับมื้อนี้กะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิได้ไปทำการแสดงที่ อำเภอพระประแดงครับอ่าสี่แยกพระประแดงอาเขตครับผม ซึ่งก็อยู่อยู่ห่างอยู่บ่ไกลกันปานใดครับจากเอ่อบางพลีเนาะ ซึ่งก็ ถือว่าคันแม่นฝนฝนฟ้าบ่ตกบ่พี่น้องรับรองว่าอาญะอีกคือเก่าครับผม ที่พระประแดงอาเขตนะครับเนาะ ซึ่งแถวนั้นก็ถือว่า อ่าโรงงานหลายครับอ่าพนักงานโรงงานพนักงานบริษัทหลายแถวนั้นครับผม ซึ่งก็เป็นวันหยุดนำเนาะ คาดว่านั่นอาญะคือเก่าพี่น้องอ่าสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มครับอืมระบบไฟแสงสีเสียง ถือว่าสุดยอดเลย อ่ะผู้ใด อ่า เอฟ ซี ทางพระประแดงกับ เอฟ ซี แฟนคลับกับบุคคลพลาดครับผม เข้าไปให้กำลังใจหลายๆเด้อกำลังใจอีหลาน้องอิงครับผม ซึ่งช่วงนี้กับเพิ่นกะ ถือว่าทางครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยน้องอิงเนาะก็ถือว่าอ่า เจอประเด็นดราม่าก็หลายปัญหาอยู่ครับ หลายอย่างอยู่เนาะ ขอเป็นกำลังใจครับพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิงครับผมก็ขอให้สู้ๆครับ อ่า ซึ่งก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะอ่า ก็ เอฟ ซี ทุกคนก็พร้อมให้อ่า พร้อมที่จะ เป็นกำลังใจให้นะ เอาก่อนอำลาลาจากมื้อนี้ก็ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผม ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับ อ่า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ